สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะวันนี้นะคนค้นพระนะครับ EP พิเศษครับ EP ที่353นะครับ353นะครับ มีพระสะสมพระเกศมาแบ่งปันนะครับรายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ รายการละ200นะครับ353นะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆครับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่านะครับหมายเลขหนึ่งนะครับมีลงรักนะครับ มีรอยลงรักนะครับเก่าๆนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ คมลึกนะครับ หมายเลขสองเป็นสมเด็จเก่านะครับ มีรอยเนื้อหลุดนะครับ มีมวลสารนะครับนี่ครับเป็นเม็ดๆนะครับหมายเลขสองนะครับ เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ ต่อไปหมายเลขสามนะครับเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับ สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายเก่านะครับหมายเลขสามนะครับ คมชัดนะครับ หมายเลขสี่นะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับเหรียญหล่อใบพุทรานะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ เป็นยันนะครับหมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นคุณแม่บุญเรือนนะครับ พระผงนะครับคุณแม่บุญเรือนนะครับหมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับ เป็นเหรียญ วัดพนังเชิงนะครับเนี่ยเหรียญเก่านะครับ เหรียญหลวงพ่อโตวัดพนังเชิงนะครับ อยุธยานะครับ หมายเลขหกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นพระปิดตานะครับเนื้อผงคุกลักนะครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับนี่พร้อมเลี่ยมนะครับลงยานะครับ เหรียญหลวงปู่แหวนลงยาพร้อมเลี่ยมนะครับรุ่นถิ่นกำเนิดนะครับเนี่ย หมายเลขแปดนะครับ หมายเลข9นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับหมายเลข9นะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับหมายเลข9นะครับสภาพหิ่งๆเลยนะครับ หมายเลข10นะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ เป็นเหรียญอาร์มนะครับด้านหลังมีจานนะครับนี่ครับ มีรอยจานนะเป็นเนินปากก้านะครับ หลังจานนะครับนี่ครับ มีรอยจานนะครับนี่ครับ มีหลายตัวรอยจานนะครับด้านหลังนะครับ แสงสะท้อนนะครับนี่ครับ หมายเลข11นะครับเป็นสมเด็จขี่สิงห์นะครับ นี่เป็นหลวงพ่อกวยนะครับนี่ครับหลังยันนะครับหลังยัน5แถวนะครับ สมเด็จ ขี่สิงห์หลวงพ่อกวยนะครับนี่ครับหมายเลข11นะครับ หมายเลข12นะครับเป็น พระคำหมากนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ12นะครับคำหมากนะครับ หมายเลข13นะครับ เป็นนางพญานะครับนี่ครับ บุเงินนะครับเนี่ยด้านหน้าเป็นคล้ายเงินนะครับ คล้ายเป็นแผ่นเงินนะครับเนี่ยครับเป็นเนื้อผงนะครับ14นะครับ เป็นเหรียญดวงสมภพนะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ2499นะครับ เหรียญดวงสมภพหลวงพ่อสด2499นะครับเนื้อทองแดงนะครับ หมายเลข15นะครับ เป็นหลวงพ่อทานะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อทาวัดพเนียงแต่นะครับหมายเลข15นะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข16นะครับเป็นซุ้มกอเนื้อดินนะครับนี่ครับซอกแขนลึกๆนะครับเป็นผ้าเนื้อดินนะครับ มีแร่ดอกมะขามนะครับหมายเลข16นะครับ หมายเลข17นะครับเป็นมเหสวนเนื้อชินเก่านะครับ เนื้อชินนะครับเก่าเลยนะครับ หมายเลข18ครับ เป็นหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองนะครับ อุดธงนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับพิมพ์จับเข่านะครับหลวงปู่สุข วัดโพธิ์ทรายทองนะครับบุรีรัมย์นะครับ หมายเลข19นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับหมายเลข19นะครับ หมายเลข20ก็เหมือนกันครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ โบราณหลวงพ่อเงินนะครับหมายเลข20นะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข21นะครับเป็นเหรียญสแตมจตุคามนะครับสแตมจตุคามนะครับหมายเลข21นะครับ22นะครับเป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาเนื้อทองผสมนะครับมีหูในตัวนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับ เราแต่งตะไบนะครับ หลังยันนะครับ23นะครับเป็นพระปิดตาเก่านะครับเนื้อตะกั่วนะครับ ตาเก่าเนื้อตะกั่วหมายเลข23นะครับ24นะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับตะกรุดเงินนะครับนี่ครับ สภาพสวยนะครับคมชัดนะครับ ด้านหลังเป็นยันนะครับ มีมวลสารในเนื้อพระนะครับ 25นะครับเป็นชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมสภาพใช้นะครับ ชินราชนะครับหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ สภาพใช้นะครับ26นะครับ เป็นนางพญาเก่านะครับ นางพญาเก่ามา26นะครับ27นะครับเป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะครับ หลังมีรอยนิ้วมือนะครับ28นะครับเป็นรูปถ่ายนะครับ เป็นรูปถ่ายฤาษีนะครับเลี่ยมเก่ามานะครับ29นะครับเป็น หลวงปู่ศุขเนื้อชินนะครับ เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขเนื้อชินตะกั่วเก่านะครับเนี่ยครับ ตะกั่วแห้งๆซีดๆเลยนะครับเนี่ยครับ มีไข่เลยนะครับเนี่ยครับขึ้นไข่เลยนะครับ30นะครับเป็นหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับเนี่ยมี เกศานะครับ เป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับรุ่นอาก้านะครับเนี่ยครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ